โอ้โห อันนี้ทาง อุ้ย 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 พี่เป็นยังไง นี่ระหว่างทางไปสวนนะครับ แต่ว่าเป็นพายุฤดูร้อนครับเนาะ แต่ว่าแดดฮ้อนขนาดนั้นครับ แล้วแต่ว่าตอนค่ำเป็นพายุฤดูร้อน มาถึงมาเจ๊านี่ โห ตอนนี้มีฝนครับ แล้วก็อากาศหนาวมากเลย อากาศแปรปรวนขนาดครับ นี่ เหมือนจะมีละอองฝนโปรยลงมานะครับ ตี้ตังดอยตังไก๋ๆ นู่นนะครับ ปัญหาหมอกควันหายไปนะครับ ตอนนี้ก็ค่าฝุ่นอะไรอย่างก็น่าจะลดลงครับ ตอนนี้มีฝนโปรยปรายครับคุณผู้ชมเนาะ จะมาเยี่ยมสวนนะ โอ้โห หนาว สปีหนาวกว่า โอ้โห ก้างมันทั่วแม่ก้นหมดครับเนาะ ก้นหมดแล้วครับ ก้างมันทั่ว ไปดู เฮาขี่ไปดูต้นทุเรียนเฮาดีกว่า สปีมาแล้ว สปีมา มาเลย เอาน้องหมามาด้วยครับ <laughs> ดู โอ้ย หลังคาห้างตกหมดเลย อุ้ย หนาวครับคุณผู้ชม หนาวมาก สปีมาแล้ว อากาศเย็นมาก โอ้ เรามีละอองฝนด้วยเนี่ย โอ้โห นี่ โอ้โห ดูต้นทุเรียนของเขาครับ ลู่ลมไปตังเพหมดเลย แต่ว่าลมมันลุกตังเหนือมาครับ เนี่ยครับ เป็นแนวของ อย่างวะ อันต้นกล้วยอะครับ ที่เป็นแนวกันลมของสวนเขา พี่มาแล้ว ขึ้นมา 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 ขึ้นมาแล้ว โอ้โห ดู โอ้โห ถ้าเฮาเอาไว้ ถ้าเฮาบ่ได้แป๋งตี้ก้ำไว้ บ่ฮู้ว่าจะเกิดหยังขึ้น อันนี้ตี้ก้ำหลุดไปแล้วครับ ไม้หลุดไปเลย ลมแฮงมากๆ ครับ แต่ว่า อย่างที่ผมได้โพสต์คลิปไปก่อนหน้าเนี่ยครับ ลมแฮงมาก โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห ต้นทุเรียนต้นนี้ของเขา นี่ครับคุณผู้ชม อันนี้สแลมที่เป็นร่มของต้นนี้ก็มีแล้วครับ ดีที่ยังบ่ปลิวไปไกล เนี่ย เนี่ยครับ ลมมาแต่ว่า ดูทรงของต้นเปิ้นครับเนาะ แต่บ่ถึงกับหักนะครับ แต่เอียงไปหมดเลยครับ เอามาสำรวจดูความเสียหายเนาะ นี่ เอียงไปหมดเลย ตะกี้เหมือนจะหักหนึ่งต้น โอ้โห นี่ โอ้ย ต้นนี้เลยครับ อันนี้ โอ้ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นมูซานคิง หักไปละ เดี๋ยวน่าจะเอาหมอนทองมาปลูกแตนแล้วครับ หรือว่าอาจจะทำสาวเปิ้น จะดูเหมือนกัน ครับ อากาศหนาวมากคุณผู้ชม ต้องมา เขาก็สำรวจ ช้อปปี้ ต้องช้อปปี้เขามาสำรวจแล้วครับ โอ้ เสียดายครับ เป็น 2 ปีนะ ทุเรียนต้นนั้นนะครับ โอ้ย หนาว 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 หนาวมากเลย อากาศแบบว่าตาลปัตรจากตะวาขนาดเลย ตะวานี่ฮ้อนครับ วันนี้หนาวครับ โอ้ย คือว่า นี่แสแลมที่เขาเอาบัง แป๋งบังไว้ ปลิวไปหมดเลยครับ เนาะ โอ้โห โอ้ย ต้นนี้กำลัง โอ้ย กำลังแตกยอดใหม่ กำลังแตกยอดใหม่ เอียงไปละ อันนี้แน่นกว่านี้ เดี๋ยวต้องหาเชือกมามัด โอ้โห ใบหลุดมาละ โอ้ มา นี่ครับ ก็มีฝนโปรยมาเลยนะครับ ช่วงเช้านี้ ตี้อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮายของเรานะครับเนาะ อย่างต้นนี่ปลิวออกมาหมดแล้วครับ แสแลมปลิวออกมาแล้ว โอ้โห สุดยอด ลมแรงจริงๆ ครับ แต่ว่านะ โอ้ย โอ้ย อันนี้หักเลย โอ้โห เสาของเครื่องไล่นกของเขาหักไปเลยครับ โอ้โห โอ้ย จากตี้เปิ้นปักอยู่ตรงไหนน่ะ หักไปเลย หักนอนลงนี่เลย แล้วผมหาจุดปักเดิมเปิ้นบ่ปะด้วย น่าอยู่แถวๆ เนี่ยครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะเก็บไปไว้ตี้ห้างเขากัน โอ้ย มาสำรวจดูต่อ มา ช้อปปี้ขึ้นมาลูก มา ขึ้นมา มา ขึ้นมา มา ขึ้นมา ไป เออ เก่งมาก ขึ้นมา ขึ้นมา เอา เก่งมาก เก่งมาก เอา นะ โอ้โห ลมแรงจริงๆ ครับ แต่ว่า โอ้ อันนี้ปลิวไปแล้วครับ เฮ้ย เปิงเปิ้นว่านะครับ ปลูกทุเรียนนี่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ โรคลมกับโรครานะครับ อันนี้ โอ้โห ถือว่าทนทานเหมือนกันนะครับ เปิ้นยังตั้งอยู่ได้อยู่นะ บ่ล้มบ่นี่นะ คือว่าลมแฮงมากๆ เลยครับ แต่ว่าต้นเอียงไปหมดแล้วครับคุณผู้ชม ต้นทุเรียนเฮา โอ้ย เหรอ ดู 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 อย่างของต้นนี้ ของต้นนี้ก็ปลิวไปแล้วครับ ฝนตกไปเยอะนะครับ แต่ลมแฮงมากเนาะ พายุฤดูร้อนนะครับเนาะ โอ้โห นี่แหละครับ อย่างต้นนี้ ต้นสวยๆ ของเราต้นนี้ เอียงมาเลย นี่ครับ ทำสวนทำเกษตรก็ต้องทำใจนะครับเนาะ ปัจจัยภัยธรรมชาติที่เราควบคุมบ่ได้ครับ ก็เดี๋ยวแต่ถ้าผ่านพายุฤดูร้อนไปได้ก็ ทรงของเปิ้นก็น่าจะกลับมาตั้งเหมือนเดิมแล้วครับ ช่วงนี้ลมมันลุกมาจากทางเหนือครับ หนาวด้วยครับ เป็นฝนด้วย โอเคครับผม บรรยากาศประมาณนี้นะครับเนาะ